วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาดูหนังสยองขวัญไทยที่สะท้อนแล้วก็เสียดสีปัญหาด้านการเมืองการปกครองได้อย่างเจ็บแสบ
คนบ้านนอกอย่างเราช่างเจียมเนื้อเจียมตัวดีจริงนะ
ถ้าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงอะ ตอบหนูหน่อยสิว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่หนู
คือช่วงนี้ผมโอเวอร์วิวหนังสยองขวัญไทยเก่าๆเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นอกจากคอนเทนต์ Movie in Detail เรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันก็มีอีกหลายเรื่องเนาะที่ผมไปดูคร่าวๆ แล้วปรากฏว่าหนังสยองขวัญของไทยเมื่อสักประมาณปี สองห้าสี่เจ็ด ถึงราวๆปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือการใส่ประเด็นหรือมุมมองด้านการเมืองการปกครองเข้ามา หลังจากนั้นถามว่าหนังสยองขวัญไทยมันมีการสะท้อนประเด็นเหล่านี้ไหมก็มีแต่จะค่อนข้างน้อยกว่าช่วงปี สี่เจ็ด ถึง ห้าสอง อันนี้พูดถึงแค่ช่อง horror นะยิ่งสมัยนั้นนะเนาะคือนอกจากการเลือกแตะประเด็นเหล่านี้แล้วคนทำหนังหรือทีมผู้สร้างเนี่ยเขาก็ต้องมาสู้รบปรบมือกับกองเซ็นเซอร์อีกซึ่งตอนนั้นโอ้โหแตะอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้แบนลูกเดียวถ้าไม่อยากให้แบนก็ต้องมาแก้บางเรื่องก็สมเหตุสมผลแหละแต่บางเรื่องก็คือแบบเอียงวะและเอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่สมัยนั้นหรอกสมัยใกล้ๆนี้ก็มีความเอียงวะเหมือนกันก็ประเด็นเรื่องกองเซ็นเซอร์เนี่ยผมมีพูดไว้ค่อนข้างละเอียดใน Movie in Detail ของเชือดก่อนชิมทุกคนจิ้มไปฟังกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาชวนดูหนังสยองขวัญของไทยที่มันเสียดสีประเด็นปัญหาด้านการเมืองการปกครองได้อย่างเจ็บแสบและก่อนจะไปฟังกันขอ Spoiler Alert ไว้ก่อนว่าภาพยนตร์ต่อไปนี้ที่ผมขึ้นให้เนี่ยจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนถ้าใครยังไม่อยากถูก spoil ใครยังไม่ได้ดูอยากไปดูหนังเต็มก็อาจจะต้องหลบไปนิดนึง โอเคขอเริ่มด้วย definition ของสองสิ่งนี้ที่ถ้าเรามามองเผินๆนะมันก็ดูจะคล้ายกันซะเหลือเกินกับคำว่าการเมืองการปกครองให้การเมืองเนี่ยค่อนข้างมีหลาย definition หลายแง่มุมมากๆไม่ว่าจะเป็นแง่รัฐศาสตร์มนุษยวิทยาสังคมวิทยาผมขอสรุปมาให้คร่าวๆแล้วกันว่า politics หรือการเมืองนั้นเป็นเรื่องของอำนาจเป็นการต่อสู้กันไม่ว่าจะด้วยกลวิธีใดก็ตามเช่นการเลือกตั้งการปฏิวัติการรัฐประหารเป็นต้นเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการบริหารบ้านเมืองหรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้ได้มาซึ่งผลผลิตจากระบบการเมืองเขาจะมีคำเรียกว่า political output เช่นนโยบายต่างๆกฎหมายต่างๆระเบียบข้อบังคับเป็นต้นอ่ะพอได้อำนาจมาแล้วมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับการจัดสรรทรัพยากรของรัฐหรือสิ่งที่มีคุณค่าต่างๆให้กับสังคมอย่างชอบธรรมนำมาสู่อีกองค์ประกอบหนึ่งที่มีอยู่ในสังคมแน่ๆไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือความขัดแย้งการประนีประนอมผลประโยชน์ต่างๆเพราะแน่นอนทรัพยากรเรามีจำกัดบางแนวคิดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าการเมืองอ่ะเป็นเรื่องของความขัดแย้งคือยังไงมันก็ต้องมีแน่ๆความขัดแย้งเนี่ยแต่บางแนวคิดก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็มองว่าการเมืองนั้นมันเป็นเรื่องของการประนีประนอมผลประโยชน์ต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดไอ้ความขัดแย้งเหล่านั้นหรือให้เกิดก็ให้มันเกิดน้อยที่สุดให้มันเอฟเฟกต์กับสังคมน้อยที่สุดและไม่ให้นำพาไปสู่ทิศทางที่ไร้ทางออกทางการเมืองของสังคม และไอ้การเมืองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศหลักๆสามอย่าง คืองานที่เกี่ยวกับรัฐ การกำหนดนโยบายต่างๆ และการบริหารราชการแผ่นดินอาทีนี้มาที่การปกครอง มันคือ process หรือกระบวนการที่เกิดจากสถาบันทางการเมือง เช่นรัฐบาล รัฐสภา ระบบราชการต่างๆ หน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มันเกิด collective decision หรือการตัดสินใจร่วมกัน ก็คือพวกนโยบายกฎหมายอะไรต่างๆ ที่เขาออกกันมา สิ่งนี้คือการปกครอง จะเห็นนะครับว่ากรอบของการเมืองและการปกครองนั้นค่อนข้างมีหลากหลายมิติ แล้วก็กว้างมากๆ เป็น definition ความหมายที่ดูเหมือนจะทับซ้อนกัน แต่ก็ต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือมันล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างเราๆเสมอ ซึ่งทุกคนในสังคมก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ทางใดทางหนึ่ง ทีนี้ขอเปิดด้วยภาพยนตร์ที่ชื่อว่าโคลิคเด็กเห็นผีเมื่อปี สองห้าสี่เก้า โคลิคเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของแพรพลอยแล้วก็ป้องภพเขาก็มีลูกกันแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะซึ่งเด็กที่เกิดมาเนี่ยจะมีอาการของโคลิคไออาการโคลิคเนี่ยทั่วไปเขาจะเรียกกันว่าเด็กร้องสามเดือน บางที่ก็จะเรียกว่าเด็กร้องร้อยวัน คือเวลาน้องร้องเนี่ยน้องจะร้องแบบรุนแรงเกรี้ยวกราดโมโหแผดเสียงสุดๆมีกำหมัดหน้าแดงงอเข่าเข้าหน้าท้อง ซึ่งจะมีอาการอย่างน้อยสามชั่วโมงต่อวันแล้วก็ at least สามวันต่อสัปดาห์เป็นอยู่นานราวๆ สามถึงสี่ เดือนแรก โดยเด็กจะต้องมีสุขภาพดี กินได้ปกติ คือไม่ได้มีโรคอะไรอะแต่มีอาการร้องที่ไม่ทราบสาเหตุ ส่วนใหญ่อาการก็มักจะเริ่มตอนอายุประมาณสองวีคไปจนถึงสี่เดือน มักจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น ซึ่งทางการแพทย์นั้นก็ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้ แต่เวลาร้องอย่างที่บอกเนาะ น้องมักจะงอเข่าเข้าหน้าท้อง เขาก็เลยสมมุติฐานกันว่าสาเหตุเนี่ยมันน่าจะมาจาก จี ไอ system หรือระบบทางเดินอาหารของเด็ก แต่ก็ยังไม่มีอะไรสรุปแน่ชัด ซึ่งน้องปั้นที่เป็นเด็กในเรื่องเนี่ยเขามีอาการโคลิก แล้วก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นที่สื่อถึงการตามติดของบางสิ่ง ซึ่งหนังเขาเฉลยว่าชาติก่อนเนี่ยน้องปั้นเป็นนายทหารที่มีส่วนในการสังหารหมู่เหล่านักศึกษาเมื่อ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ก็เป็นภาพสะท้อนถึงผลกรรมที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติจากเหตุการณ์เหล่านั้น แต่จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ในปีที่หนังฉายคือปี สี่เก้า เนี่ยมันก็เกิดรัฐประหารขึ้น มาถึงเปนชู้กับผี ภาพยนตร์เมื่อปี สองห้าสี่เก้า ที่หลายคนยกให้เรื่องนี้เป็นหนังผีเบอร์ต้นของไทย ถึงแม้ผีจะไม่ได้ออกมาแบบโฉงชาง แต่ด้วยเนื้อเรื่องปมปริศนาต่างๆ บรรยากาศเนี่ยหลอกเราได้แบบอยู่หมัดมากๆ แล้วทีนี้มันเกี่ยวข้องในแง่การเมืองยังไง อย่างแรกคือ setting เรื่องราวในหนังเนี่ยมันคือปี สองสี่เจ็ดเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงปีหลังจากการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของไทย จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า คือตอนนั้นเหล่าขุนนางเหล่าคนชั้นสูงมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์เขาก็จะถูกลดทอนอำนาจลงค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวละครอย่างคุณนายลอนจวนเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของระบบอำนาจเดิมที่ยังคงยึดถือความเชื่อค่านิยมแบบเดิมอยู่จะเห็นได้จากการแบ่งชนชั้นวรรณะระหว่างเธอกับคนอื่นๆ ตัวละครอย่างช้อยและนวลจันทร์ที่ถือว่ามีชนชั้นต่ำกว่าเธอ รันจวนก็เรียกจิกหัวว่าไพร่ ถึงจะใจดีให้อยู่ในบ้านได้ แต่ก็ให้ไปอยู่ในเรือนไม้เก่าๆที่ห่างไกลจากที่ตัวเองอยู่ซึ่งตัวเอกของเรื่องอย่างนวลจันทร์เนี่ยที่ตอนจบมันเฉลยว่าจริงๆแล้วเธอตายมาตั้งแต่ต้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือการวนเวียนของวิญญาณที่ยังคงยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเราหันมามองประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย สอง สี่เจ็ดห้า เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยละแต่จนถึงตอนนี้มันก็ยังคงเกิดคำถามขึ้นมากมายว่าบ้านเราเนี่ยคือประชาธิปไตยแบบจริงๆใช่ไหมเอาไม่ไกลไม่ไกลเลยเปลี่ยนสองสี่เจ็ดห้าพอสองสี่เจ็ดหกปีถัดมาเกิดการรัฐประหารขึ้นสองครั้งซึ่งหลังจากนั้นก็พ่วงมาอีกเป็นสิบและการรัฐประหารเนี่ยถือเป็นการกระทำที่ไม่ใช่วิถีทางของประชาธิปไตยเลยตรงนี้ก็เลยมองได้ว่าการวนลูปของตัวละครอย่างนวลจันทร์เนี่ยมันอาจจะสื่อได้ถึงการวนลูปของสังคมบ้านเราที่ยังคงมีรากฐานมีโครงสร้างของอำนาจบางอย่างที่มันสืบทอดต่อๆกันมาและก็ยังคงตั้งตังงานอยู่แบบคุณรันจวนซึ่งปีสี่เก้าอย่างที่บอกปีที่หนังฉายเนี่ยมันก็มีการรัฐประหารขึ้นก็ถือเป็นการตอกย้ำถึงโครงสร้างเหล่านี้ที่มันยังคงดำรงอยู่ในสังคมไทยและเรื่องนี้ผมก็เคยวิเคราะห์เจาะลึกไปแล้วแต่ในนั้นจะไม่ได้พูดอะไรถึงการเมืองมากมายทุกคนสามารถไปฟังกันได้นะครับคือเปนชู้กับผีเนี่ยสะท้อนปัญหาทางสังคมค่อนข้างหลากหลายและมันผสมลงตัวกับความสยองขวัญได้แบบโคตรจะกลมและโคตรจะน่ากลัว มาต่อกันกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าตะเคียนเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด ตะเคียนเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีที่ไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนบริเวณนั้นซึ่งมันส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะต่อชาวบ้านและหนึ่งในนั้นก็คือการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งก็เกิดเหตุไปตัดเอาต้นตะเคียนเข้าทำให้กลุ่มตัวละครเหล่านี้เนี่ยต้องหาทางแก้ไขเรื่องราวประหลาดๆที่มันเกิดขึ้นจากวิญญาณของนางตะเคียนตัวหนังจะสื่อนางตะเคียนเป็นเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลผืนป่ามันก็สื่อถึงความเชื่อของชาวบ้านเนาะความเป็นชุมชนดั้งเดิมวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีความเป็นเมืองก็คือการสร้างเขื่อนเนี่ยเข้ามารุกรานตัดไม้ทำลายป่าจนทำให้นางตะเคียนต้องสู้กลับแล้วก็ลงโทษผู้บุกรุกซึ่งความเชื่อเรื่องนางตะเคียนเนี่ยที่เป็นเสมือนผู้พิทักษ์เป็นเหมือนการเดียนมันสะท้อนให้เห็นถึงกลไกทางสังคมด้านมนุษยวิทยาอย่างหนึ่งคือผีที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันมันเปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่คอยควบคุมพฤติกรรมคนในสังคมให้อยู่กันอย่างมีระเบียบแบบแผนมีกฎเกณฑ์ที่อยู่ร่วมกันการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีอ่ะถ้าเรามาอิงตามในเรื่องตะเคียนเนาะเขาก็จะมีกฎเข้าป่าไปแล้วต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ห้ามทำผิดถ้าทำไม่ถูกผู้พิทักษ์หรือผีนางตะเคียนก็จะมาเอาชีวิตหรือมาทำให้เจ็บป่วยซึ่งในวัฒนธรรมของไทยเราทั่วไปก็อาจจะเรียกว่าเป็นการทำผิดผีทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือบรรทัดฐานที่เชื่อกันในชุมชนนั้นมันก็จะเป็นตัวที่ทริกเกอร์ทำให้สิ่งเหนือธรรมชาติบางอย่างที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันมันดลบันดาลให้เกิดการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาพยนตร์สะท้อนให้เราได้เห็นทางด้านมนุษยวิทยาเนาะทีนี้อีกมุมหนึ่งคือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันอิงมาจากเหตุการณ์จริงของการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือที่เราเรียกกันว่าเขื่อนเขาแหลมที่จังหวัดกาญจนบุรีคือตัวเขื่อนมันสร้างเมื่อปี สองห้าสองสอง สร้างเสร็จตอน สองห้าสองเจ็ด ซึ่งไอ้ผลกระทบที่มันเกิดมาจนตอนนี้มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขคือเป็น สี่สิบ กว่าปีแล้วตอนแรกเนาะราษฎรที่อาศัยในพื้นที่ก็จะถูกโยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่ประมาณ หนึ่ง พันสามร้อย กว่าครัวเรือนเขาก็มีจัดสรรที่ดินอะไรกันไปจนเมื่อปีสามสี่เนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเขาได้รับประกาศให้พื้นที่ที่มีสภาพป่าสมบูรณ์รอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยให้เป็นอุทยานแห่งชาติพอเป็นแบบนี้ไอ้แปลงที่ดินที่เคยถูกจัดสรรให้ชาวบ้านเนี่ยมันก็มีปัญหามันก็ออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดไม่ได้ชาวบ้านก็เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้ผู้นำในพื้นที่เขาก็ออกมาเรียกร้องกันต่อสู้อะไรกันไปจนผ่านมาณตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าเมื่อสักมีนาปีหกแปดนี่เองที่ที่เขามีการประชุมกันแบบจริงๆจังๆอ่ะแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมข้อมูลเสนอต่อสคทชหรือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติแล้วก็เกิดการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจอะไรกันขึ้นก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีหลังจากที่ปัญหามันคาราคาซังมาหลายสิบปีคือนอกจากไปกระทบเรื่องที่ดินแล้วเรื่องน้ำท่วมก็ยังเป็นอีกผลกระทบหนึ่งของชาวบ้านละแวกนั้นเช่นกัน ทีนี้มาดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ถือเป็นต้นกำเนิดแฟรนไชส์ความสยองในรั้วมหาวิทยาลัยกับมหาลัยสยองขวัญเมื่อปี สองห้าห้าสอง กับการหยิบยกเอาเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า มาเป็นฉากหลังในเรื่องลิฟต์แดงคือลิฟต์แดงเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกน้อยนักศึกษาคนหนึ่งซึ่งมี background เป็นลูกหลานนายพลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หก ตุลานกน้อยเนี่ยก็ถูกรุ่นพี่เขม่นแล้วก็มีการท้าให้เข้าไปอยู่ในลิฟต์แดงตำนานในรั้วมหาลัยที่ถูกเล่ากันมาปากต่อปากจนเธอได้เจอเข้ากับวิญญาณของนักศึกษาที่ถูกสังหารอยู่ในลิฟต์ก็เป็นการ ref มาจากเหตุการณ์ หก ตุลาเนาะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันคือการล้อมปราบนักศึกษาที่ชุมนุมกันอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างไร้มนุษยธรรมจนถูกเรียกกันว่าเป็นการสังหารหมู่ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวแบบที่มาที่ไปรายละเอียดมากกว่านี้สามารถไปดูได้ในคลิปวิเคราะห์เจาะลึกเชือดก่อนชิมผมสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ให้ละทั้ง สิบสี่ ตุลาแล้วก็ หก ตุลาทีนี้ตำนานลิฟต์แดงเนี่ยมันก็เป็นตำนานที่อยู่ในธรรมศาสตร์เขาก็เล่ากันว่าวันที่เกิดเหตุคือ หก ตุลาเนี่ยนักศึกษาเขาก็หนีตายเข้าไปในลิฟต์แต่พอประตูลิฟต์เปิดมาอีกชั้นก็โดนเจ้าหน้าที่รัฐกระหน่ำยิงจนน้ำแดงมันกระจายไปทั่วลิฟต์เลยล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกเขาก็เลยเอาลิฟต์มาทาสีแดงทั้งหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาถอดลิฟต์ตัวนั้นออกไปหมดละจะเหลือแค่บานประตูแดงๆที่เขายังเก็บเอาไว้อยู่แต่ณปีหกแปดผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้บานประตูเขาเก็บไปหรือยังอันนี้ถ้าใครรู้สามารถเม้นแชร์กันได้นะครับก็ในเรื่องเนี่ยนกน้อยจะได้รับรู้ถึงการพลัดพรากของผีรุ่นพี่ทั้งสองคนที่ยังคงตามหากันแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีและเธอก็ยังได้รับรู้ถึงความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงการสูญเสียที่สะเทือนใจมากๆผมว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่สื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังคงหลงเหลืออยู่ในจิตใจของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักเพื่อนญาติพี่น้องของผู้ที่ได้รับผลกระทบคือไม่ว่าจะเสียชีวิตหรือไม่ได้เสียชีวิตทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ผมว่ามันน่าจะเป็นทรมาบางอย่างที่อยู่ในใจด้วยคือไม่ว่าจะผ่านไปมากกว่าสิบปีหรือร้อยปีเนี่ยแน่นอนมันก็ยังคงหลอกหลอนอยู่ในใจของพวกเขาเสมอซึ่งท้ายที่สุดแล้วตัวละครอย่างนกน้อยก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มาถึงเชือดก่อนชิมในปี สองห้าห้าสอง คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเดิมก็ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนแต่ด้วยเนื้อหาที่มันค่อนข้างรุนแรงบวกกับชื่อที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการขายก๋วยเตี๋ยวทางกองเซ็นเซอร์เขาก็เลยสั่งให้เปลี่ยนชื่อแล้วก็สั่งให้ตัดต่อใหม่จนเป็นฉบับที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ทำ Movie in Detail ไปแล้วเรียบร้อยทุกคนจิ้มไปดูกันได้และอย่างที่ทุกคนรู้เนาะหนังเรื่องนี้เนี่ยมีธีมหลักคือเรื่องความรุนแรงโดยเฉพาะ domestic violence หรือความรุนแรงในครอบครัวที่มันส่งผลกระทบเป็นทอดๆต่ออีกคนนึงแล้วก็แผ่ขยายเป็นวงกว้างต่อสังคมซึ่งเชือดก่อนชิมมีการใช้ฉากหลังเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์หกตุลาคือศพแรกของบุตรเนี่ยที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อคนน่ะเป็นนักศึกษาที่แอบเข้ามาหลบใต้รถเข็นแล้วก็เกิดโดนกระสุนเสียชีวิตไปซึ่งคนที่ออกตามหาก็คือเพื่อนที่ชื่ออาจจะเห็นได้นะครับว่าในเรื่องเนี่ยตำรวจไม่ได้มีการสืบอะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักศึกษาคนนี้เลยแม่ของเขาก็ไม่ได้พึ่งพาตำรวจกลับมาถามอัดแทนว่าสืบแล้วเป็นยังไงบ้างเจอบ้างไหมบวกกับการตายหลายๆศพที่บุตรเป็นคนกระทำแต่ก็ไม่ได้มีใครเอะใจและแคะระคายมันอาจสื่อถึงการทำงานของเจ้าที่รัฐช่วงนั้นที่ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่แต่ไปจริงจังกับการตามติดกลุ่มนักศึกษาที่รอดจากเหตุการณ์หกตุลาในวันนั้นแทนอย่างอัดเนี่ยเขาก็มีซีนที่โดนตำรวจตามและตอนไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ามีคนตามแล้วก็บอกประมาณว่าตอนนี้ถ้าหายไปเนี่ยหาศพก็ไม่เจอก็เลยเลือกที่จะหนีเข้าป่ากันซึ่งตัวอัดเองก็ไม่ได้ตามเข้าป่าไปกับเพื่อนสิ่งนี้ก็สะท้อนให้เราได้เห็นนะครับว่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้มีแนวคิดแนวคิดเดียวซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมักจะเหมารวมว่ากลุ่มนักศึกษาคือคอมมิวนิสต์ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่มีทั้งคนที่เชื่อในคอมมิวนิสต์และไม่เชื่อมีแนวคิดนู้นแนวคิดนี้มารวมกันความหลากหลายทางแนวคิดก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หนังสะท้อนให้เราได้เห็นเช่นกัน ทีนี้มาดูสิงสู่เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง สิงสู่เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าสำนักของสำนักจิตอสงไขยเขาจะเรียกกันว่านายแม่เนาะเปิดเรื่องมาก็มีการทำพิธีบางอย่างกับร่างปริศนาตรงหน้าไอ้นายแม่เนี่ยก็เรียกลูกศิษย์ทุกคนเลยมารวมกันทำพิธีแต่ก็เกิดความผิดพลาดขึ้นจนผีเร่ร่อนมันเข้ามาสิงทุกคนแล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวในหนังคือหนังเรื่องนี้เนี่ยตีความได้ค่อนข้างเปิดกว้างในแง่การเมืองบางความเห็นเขาจะบอกว่าสำนักจิตอสงไขยแล้วก็กลุ่มผีร้ายที่เข้ามาก่อเรื่องเนี่ยมันสื่อถึงขั้วอำนาจทางการเมืองที่เกิดการแย่งชิงกันแย่งชิงอำนาจอย่างเอาเป็นเอาตายแล้วก็จะมีทั้งกลุ่มที่รู้เห็นเป็นใจด้วยกลุ่มที่สนับสนุนกันและกันกลุ่มที่หักหลังแว้งกัดพวกเดียวกันรวมไปถึงคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยก็โดนหางเล่ไปด้วยไหนจะพิธีกรรมที่นายแม่ทำเพื่อจะปลุกชีพหนึ่งในลูกศิษย์คนหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นคนที่นายแม่เนี่ยหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะให้เป็นผู้สืบทอดเจ้าสำนักคนต่อไปถึงขนาดยอมเสี่ยงทุกอย่างมันก็สื่อถึงการกระทำที่ไม่ได้ถือแนวทางตามหลักประชาธิปไตยแล้วก็ขัดต่อหลักสากลที่มันเกิดขึ้นมานานในสังคมไทยแล้วก็อย่างรากลึกมาช้านาน ขอปิดท้ายด้วยหนังสยองขวัญในดวงใจของใครหลายๆคนคือคนผีปีศาจเมื่อปี สอง ห้าสี่เจ็ด คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่นประเด็นเรื่องนโยบายปราบปรามยาเสพติดสมัยรัฐบาลของพรรคไทยรักไทยเมื่อปี สองห้าสี่หก ที่บอกว่ามันสะท้อนถึงนโยบายนี้เพราะว่ามันมีหลายซีนที่สื่อถึงเช่นซีนที่พ่อแม่อุ้ยเนี่ยกำลังขับรถและในวิทยุก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับนโยบายนี้ซึ่งตัวละครอย่างอุ้ยชัดเจนว่าเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายที่เกิดขึ้นอย่างซีนนี้ที่อุ้ยไปบอกป้าบัวว่าจะขอย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าเจอผีหลอกคือตอนนั้นก็มีการเปิดข่าวในทีวีเนาะเป็น background มันก็เล่าเกี่ยวกับนโยบายนี้นั่นแหละป้าบัวแกก็บอกถึงจะมีคนบอกว่าที่นี่มีผีแล้วแกก็หันไปมองทีวีที่กำลังรายงานข่าวอยู่แล้วก็หันมาบอกต่อว่าแต่อย่างเงี้ยนะเธอว่าคนกับผีอย่างไหนมันน่ากลัวกันซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นมันมีทั้งคดียาเสพติดที่ลดลงจับกุมผู้ค้าผู้ขายผู้เสพได้มากขึ้นแต่มันยังมีผลกระทบอีกด้านต่อประชาชนด้วยในแง่ของการกลั่นแกล้งกันการเอาชื่อไปใส่บัญชีดำแล้วรัฐก็ไม่ได้มีการตรวจสอบตามพยานหลักฐานที่มันชัดเจนมีทั้งคนที่เกี่ยวข้องจริงๆกับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่โดนกลั่นแกล้งแต่ก็เอาออกจากบัญชีดำไม่ได้แล้วก็มีทั้งคนที่เสียชีวิตหรือหายสาบสูญไปหลังคนเหล่านั้นกลับจากการรายงานตัวกับรัฐมีคดีฆาตกรรมพุ่งสูงขึ้นถึง สองพันหกร้อย คดีมีผู้เสียชีวิตราวๆ สองพันแปดร้อย รายในช่วงเวลาเพียงสามเดือนมีการรายงานถึงการทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐการยัดข้อหาต่างๆซึ่งการฆาตกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรสืบสวนออกมาชัดเจนและรัฐก็แจ้งว่ามันเป็นแค่การฆ่าตัดตอนของพวกเดียวกันนี่คือสิ่งที่เรารู้แค่นั้นคือจะบอกว่ามันมีทั้งคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงๆและคนที่ไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยแต่ก็ซวยมันมีทั้งผลกระทบด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเนาะถ้าใครอยากฟังละเอียดละเอียดเข้าไปฟังได้ที่วิเคราะห์เจาะลึกคนผีปีศาจซึ่งบอกตรงๆเลยว่าก่อนที่ผมจะวิเคราะห์เรื่องคนผีปีศาจเนี่ยผมรับรู้แค่ด้านดีของนโยบายนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ปี สี่หกถึงหกแปดเนี่ยผมรู้แค่นั้นไม่ได้รู้อีกด้านหนึ่งเลยว่ามันเกิดผลกระทบอะไรขึ้นบ้างและในหนังมันก็จะมีการสะท้อนให้เห็นถึงการตีตาการเหมารวมของคนในสังคมอย่างซีนนี้ที่คนงานบอกกับอุ้ยว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้ไม้มันมากตัวละครเนี่ยชื่อไม้แล้วก็เล่าว่าเพื่อนไอ้ไม้เนี่ยมางัดหลังโรงงานป้าบัวจับได้ก็เลยไล่ออกไปละอุ้ยก็เลยสงสัยเนาะแล้วก็บอกว่าแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนี่คะคือไม้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรใดๆเลยมันแค่หน้าตากวนตีนแล้วก็แค่รู้จักกับไอ้พวกนั้นเฉยๆแต่สังคมเนี่ยตีตาไปแล้วเหมารวมไปแล้วว่าไม้เป็นคนไม่ดีซึ่งจริงๆแล้วไม้เนี่ยคือพระเอกของเรื่องเลยด้วยซ้ำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการดูหนังแล้วเราก็เอามาวิเคราะห์มาคิดต่อผมว่ามันได้เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรามองได้กว้างขึ้นเข้าใจหลายๆด้านได้มากขึ้นไม่ได้กระจุกอยู่เพียงด้านเดียวก็จบไปแล้วสำหรับหนังสยองขวัญของไทยที่สะท้อนสัญญาด้านการเมืองแล้วก็เสียดสีได้แบบเจ็บแสบไม่น้อยคือถ้าใครมีเรื่องไหนที่นึกออกแล้วก็ชอบเนี่ยสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับและตอนนี้ช่องเล็กๆของเราก็มีแพลตฟอร์มให้ได้ตามมากขึ้นแล้วใครไม่อยากพลาดความเนิร์ดหนังสยองขวัญติดตามกันได้นะครับจิ้มดูได้ใน description เลยผมแปะไว้ให้หมดแล้วและสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย